ทำความสะอาดหรือยังอะไรเงี้ยต้องไปดูค่ะแล้วก็จะไปอาบน้ำอยู่บ้านไหม
มื้อนี้วันหยังละจู ว่าแม่นวันจันทร์
ยายน่ารักจังยาย อย่าง ยายเราอยากให้ใส่บาตรแม่นค่ะแม่ จมอีกยายจมอีกท่าน มาซอยงานไปซะ
อีแพ้วขึ้น ขึ้นเงี้ยแล้วจังสิเอาผ้ามาหรือบ่ทันขึ้นนี่ เอากูตามจุเลย มืออื่นมืออื่นนี่สิขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ที่จริงแพรจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะมีผักเก่ารูปค่ะแล้วก็มี
อ่าเฮ็ดจังไดน้องบ่
เชิญทุกคนเชิญนะแม่ทุกคนเลยนะคะว่าต่อเห็นอย่างบอกยาย
ใครน้อยกูก็
แล้วก็แพรจะสั่งแบบโต๊ะจีนนะคะเขาเอิ้นว่ายังไงสั่งมาจากกระเจ้า
ใครน้อยอยากเนี่ยเลย
เจ้าดังนะคะมาจากอุดรกับมาให้ มาให้ แขกกินนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วก็จะมี ซอยจุนะคะซอยจุโดยเฉพาะนะคะวานาสั่งมาว่าอยากอยากกินซอยจุนะคะก็เอามาประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะคะเฉพาะซอยจุแล้วก็ก้อย ส่วนอาหารนี่บ่ต้องให้แม่บ่ต้องให้ครอบครัวยากนำเลยค่ะเพราะว่าจะเอาเป็นสำเร็จมาเลยนะคะจ้างกระเจ้ามาแล้วก็เจ้าจ้างจ้างกระเจ้ามาจัดงานแบบ มีเขาเอิ้นอิหยังล่ะแบบเพชรงามๆเลยค่ะ พากับมุนมาแล้วค่ะ แมน สวัสดีตอนเช้าค่ะ แล้วก็ต้องไปบ้านนะคะจักหน่อยนี้นี่มาเปิดพัสดุเดี๋ยวจะไปซิมบักสมของแม่กันนะซิมจากบาทกัน ขอบคุณแม่ยานะคะแล้วก็พี่จ๋านะคะพี่จ๋าวิชุดาน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เอาเข้าไปเอา
แม่อยู่บ้าน
เอา ว่ากันมากิน
บักสมน้อยย้ายใหญ่อะ บัดดีค่ะบัดดีทุกๆคนนะคะ หนาวค่ะมื้อนี้หนาวตอนอยู่ในห้องฮ้อนฮ้อน เมื่อคืนเนื้อหนูก็แตกออก เมื่อคืนได้บงหมอลำสิ่งมาหมู่บ้านกับซุปเปอร์เอก แม็กพระเอกเขียด
หัวก็รู้ไป
มีคนซอยงานบ่ล่ะ
ขายก็ได้แม่มันไปเป็นแม่มันดู
มื้อแลง ก็ยังบอกว่ามาแน่มาซอยแน่ผู้ใดว่างๆอะ
พอผู้อยากหัวแต่ผู้ว่าส่งเตียม
เราต้องไปดูว่าเขาจะไปกางตรงไหนเราก็ต้องไปบอกเขาตอนเนี้ย ไปเบิ่งบ้านว่าก็จะทำความสะอาดอหย่างแล้วไปแล้วก็
ส่งเตียมมาบางวนมาจังสี่รู้มากเลย
ทยอยเอาของเขา เสียต้องไปซื้อของอีกโอ้ยเบียกมือนี่หลายหลายมาแม่มาซอยเนี่ยค่ะผู้ใดก็ได้ ซื้อของไปซื้อเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นอีกค่ะ
ถือสูงมันฆ่ากูบาด
อุ้ยมันใส่เลยดินี่ เพิ่นใส่เลยเสียไหมเพิ่น เคเค อืมขอบคุณครับ อืมแซ่บ
โอ้ กูบอกว่ากูนั่นชุดบักฟีมันมันจัง
เปรี้ยวกำลังดีแม่แซ่บอยู่ อร่อย อืม แซ่บ สองกล่องนี่มันต่างกันยังไงแม่หรือว่ามันคนละเกรดบ่ หรือว่ามันเดียวกัน
เกเนี่ยมันเบิดจักมากันไป
อ้าวกินเห็นหมดบ่นี่แม่หมดกล่อง
บอกไป
สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปรำค่ะเดี๋ยวไปเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่น ครับครับ เชิญเชิญทุกๆคนนะคะเพื่ออาจจะบ่ได้แบบไปเชิญด้วยตัวเองเป็นผู้ใดเป็นพิเศษจังซี่แล้วก็ส่วนรวมๆเอานะคะ
อ่ากูก็ลืมเขาไป
ก็เชิญทุกคนนะคะ อันนี้นะคะว่ามื้ออื่นบ้านพระธิดาสิมาอยู่จำนวนหนึ่งนะคะอาจจะไม่เยอะอาจจะว่าอ่อนอัวหนาห้านแล้วพี่ว่า ชาไทย โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บปะยาย
มันจืดโปด
มันมาจืดเด้อ
มันจืดจนมาบาน
มันหวาน เอากินอันนี้เบิ้ง หน่วยของยายน่าจะบ่หวาน
อืม
พรุ่งนี้มีน้องอายมีค่ะมีหรอปะ น่าจะมีน้องอายมาเนาะ
พงศกรแบรนด์อ่ะ
เออพี่อันพวงตะกอนแบนกับซิมีน้องอายน้องดุลแล้วก็ ก็ยินเขาว่าไม่มีพี่ดอกเหมยน้ำค่ะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะทำบุญบ้าน ทำบุญอันเขาเอ่ยมาอย่างก่อน อย่างวะที่มันเสียบต้นเงินแล้วไปถวายวัดไหม
อ๋ออ๋อผ้าป่า
พระป่าใช่ไหม โอ้โหจัก ผู้ใดอยากร่วมทำบุญทำใดนะคะ ส่วนทำบุญขึ้นบ้านใหม่อยากซอยน้องแพ้วขึ้นบ้านใหม่ได้ก็ได้นะคะ ใช้ค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะมีจำนวนหนึ่งแล้วขอบคุณนะคะ เอ้ยแม่อย่างวะขอบคุณแม่ต้อยนะคะแม่ต้อยแล้วก็ พี่อ้อมใจนะคะมีจำนวนหนึ่งแล้วก็ ไปอยู่บ่ พี่บุ๋มพี่บุ๋มขอบคุณนะคะ
หัวขวนว่าบางบักฟิล์มไปส่งเอานั่นหรอก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันนี่วันจันทร์ก็เขาเข้าห้องเนี่ย
สบายดีค่ะ พออีแตกเลยมา กินน้ำแนวพี่แพ้วสมพันหยัง <coughs> พันหยังพวกนี้จ้าแม่แม่แม่เพิ่นส่งมาให้แม่ มีกลุ่มปิดค่ะมีกลุ่มปิดแล้วก็กลุ่มปิดนี้นะคะเป็น เอ่อเงินที่ได้ในกลุ่มปิดจะให้ครอบครัวพี่อิงดาวนะคะตามที่พี่เขียนอยู่หน้าเพจเลยนะคะ ตามเขียนอยู่หน้าเพจเลยก็คือแบบ รวบรวมเงินในกลุ่มปิดให้ทางครอบครัวพี่อิงดาวนะคะ ว่าว่าเสียไหลเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสเฮ็ดนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้เป็นงานบุญด้วยงานบุญขึ้นวันใหม่งานบุญให้พี่อิงนำจังซี่นะคะ แต่บ่แม่นทำบุญแบบแจกเขาอีหยังเด้ค่ะนี้ก็คือแบบอยากไล่ให้ซื่อๆนะคะ ชอบครับติดตามขอบคุณค่ะ บัตรเท่าไหร่เพราะท่านได้ประกาศบ่ฮึ มันก็ยังไม่รู้นะคะทางนี้ก็คือแพลให้ทางวงจัดการเลย นะคะบ่เกี่ยวกับแพลเข้าบัญชีก็คือโอนเงินเข้าบัญชีทางทางวงเหมือนเดิมนะคะทุกคน หักค่าใช้จ่ายหรือว่าหักค่าใช้จ่ายของวงศิลปินรับเชิญมาสิก็สิให้มอบให้ครอบครัวทาง
แต่ว่าครีมยังอยู่ ถ้าจะสิ เบื่อมาให้มันนั่นบ่เคยจะสิสูงมันขาดเลย
ทางพี่อิงดาวนะคะ บ่แพลสิบ่ให้เข้าบัญชีพะดอก แพลแพลปวดหัวแพลขี้คร้านเฮ็ด
จนมันไปเรียกเอาก็บ่เป็นปานนั้นนะเบิด
แล้วบริหารเราเป็นบ่ บ่ซื่อซะ จากเงินอย่างแน่เข้ามาสิเป็นทุ่งเพื่องงแหม
แต่มันไปเรียกเอาก็บ่ได้ดีโทษจะจะเอามาให้
แล้วปึกบ่ไง อ๋อบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมคะแม่ อ๋อมีคนบอกแล้วนะคะบัตรร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ ทั้งในบุญทั้งในเต้นนะฮะน้ำกันผู้ใดมาหนางานมาได้นะคะ
หนาวนี่